อ่ะวันนี้ค่ะความพิเศษของ
ครับผม
ที่เราได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมเนาะมาเฉลิมฉลองของเขาเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ครับก็วันนี้บูก็มางาน EM District Anniversary นะครับ ก็เป็นการที่แบบว่าเปิดไฟต้นคริสต์มาสด้วยที่ EM District ก็เป็นไฟต้นคริสต์มาสที่แบบใหญ่มากๆ แล้วก็สวยมากๆ ก็มีโชว์กับวงออร์เคสตราด้วยก็รู้สึกว่าพิเศษมากๆ แล้วก็ผมไม่ได้มาคนเดียววันนี้มีน้องเนยมาด้วย
อ่า
แล้วก็มี part ของดีเจด้วยก็รู้สึกว่ามีหลาย part มากๆในวันนี้ครับ
ก็คือมาวันนี้มาในธีมเจ้าเจ้าหญิงเจ้าชายอะไร
ได้ชม
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเป็นไงบ้างเรามาในลุคเจ้าชายวันนี้
ลุควันนี้ก็ผมเป็นตอนตอนลุคแรกนะครับก็จะเป็นลุคแบบ Prince of Magic เป็นเจ้าชายแบบแห่งเวทมนต์ ส่วนน้องเนยก็จะเป็น Princess of EM District ครับ
น่ารักไหมน้องเนยวันนี้
โอ้น้องเนยน่ารักมากครับ
เออ
น้องเนยแบบว่าเต้นเก่งแล้วก็ entertain เก่งมาก แล้วก็มัมหมีพ่อหมีก็คือแบบว่า happy เต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยครับ
อ๋อ
ความน่ารักก็เต็มสิบก็ให้สิบเอ็ดเหมือนกันครับ
อ่า
ให้เกินเลยครับ ก็อาจจะต้องให้พี่ตอบ
อ่าวันนี้อาจจะเป็น
ร้านค่ะ
พี่เท่าไหร่
ยี่สิบวันวันนี้ได้ร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ วันนี้ก็มีโชว์ร้องเพลง เปิดต้นคริสต์มาสแล้วก็มีโชว์เพลงเดี่ยวของตัวเองครับซิงเกิลแรก
เป็นไงบ้างพอได้ร้องให้แฟนๆฟังสดๆเลย
โอ้ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าตอนที่เปิดต้นคริสต์มาสก็ร้องกับวงออร์เคสตราด้วยแบบใหญ่มากๆ ก็เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเปิดต้นคริสต์มาสของผมเลยครับ ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้มาเปิดที่ EM District ต้นคริสต์มาสเหรอครับ
ใช่
ต้นคริสต์มาสของบูเหรอครับ
ของบูหรือของงาน
ของงะของบูก็คือของงานเหมือนกัน
อ่า
อ่า ก็คือว่าพิเศษตรงที่ว่าต้นคริสต์มาสที่เนี่ยสวยใหญ่มากแล้วก็สามารถเดินลอดต้นคริสต์มาสได้ด้วยครับ มีอุโมงค์
เห็นว่าสูงถึงยี่สิบเมตรใช่ไหม
เอ่อไม่ผมไม่แน่ใจน่าจะใช่ครับ
ไม่แน่ใจ แต่ว่าคือสูงมาก
แต่ว่าสูงมากครับ
อ่าอยากมาเที่ยวอยากมาถ่ายรูปอยากมาสัมผัสบรรยากาศมาได้เลย
แน่นอนว่ามาได้เลยครับ ก็มาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสแล้วก็มาเช็คอินที่นี่แล้วก็เดินช้อปปิ้งต่อเลย
อ่า เพราะว่าเห็นว่างานมีต่อหลายวันใช่ไหม
อ๋อมีถึงวันที่หนึ่งธันวาครับ
อ่า
ใช่ครับมีสี่วันติดเลยครับ
อ่ะเชิญเชิญชวนโปรโมทแฟนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะใครจะมาเช็คอินยังไงได้บ้าง
ได้เลยครับก็งานนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งธันวาเลยนะครับผมชื่อชื่องานว่า EM District Anniversary นะครับก็เป็นบูธเปิดต้นคริสต์มาสไปแล้วนะครับ ต้นใหญ่แล้วก็สวยมากๆ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ที่นี่ แล้วก็มาเดินช้อปปิ้งต่อเลยครับ
อ่า
อ่ะตอนเออเออตอนนี้ผันตัวมาเป็นศิลปินเต็มตัวเป็นไงบ้างสำหรับเส้นทางนี้เส้นทางนี้
รู้สึกว่า
รีวิวรีวิว
ใหม่แล้วก็สนุกดีครับ
อ่าอ่า
รู้สึกว่าแต่ก่อนก็คือทุกคนจะเห็นผมใน part แบบว่านักแสดงหรือว่าแบบนายแบบหรือว่าพิธีกรใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าพอทำเพลงแล้วเนี่ย เราก็มีเพลงที่สามารถแบบ connect กับแฟนๆได้
อ่า
อย่างเวลาผมร้องโชว์เมื่อกี้ก็มีแฟนๆร้องเพลงผมด้วยรู้สึกว่า happy ครับ
อ่า
พอมันมาเส้นทางนี้จริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวบลูอ่าตัวบลูเองอ่ะรู้สึกว่าเราต้องแบบเฮ้ยจะต้อง up อะไรขึ้นไหมหรือว่าอยากจะปรับอะไรไหมสำหรับ
ปรับอะไรไหมหรือว่ายังไง
การเดินทางนี้
อ๋อ แน่นอนครับก็ผมรู้สึกว่าก็ต้องปรับเยอะเหมือนกันก็คือต้องแบบว่าซ้อมร้องเพลงเยอะซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องเตรียมตัวตัวเองเยอะขึ้นแล้วก็เรียนเยอะ
ตอนนี้ถือว่ามันเข้าที่เข้าทางหรือยังบู
ตอนนี้เหรอครับ
เข้าที่เข้าทางหรือยัง
ตอนนี้ก็ผมว่าก็เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับก็อย่างก่อนมางานวันนี้ก็ซ้อมเยอะเหมือนกันครับ
อ่า
เพราะหลายๆคนแบบพี่ๆในวงการก็ support เอาไป collab บ้างเอาไป challenge บ้างอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างสำหรับการเป็นศิลปิน
อ๋อใช่ครับ โหดีใจมากครับคือมันเป็นความรู้สึกใหม่เหมือนกับว่าเพลงเราออกไปแล้วแบบบางทีมีรุ่นพี่หรือว่ามีแฟนๆหรือเพื่อนเนี่ยครับเดินเข้ามาแล้วก็ร้องเพลงเราผมรู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็เวลาเห็นคนทำ challenge ทำเต้นผมก็แบบว่าไปดูตลอด
ตอนตอนนี้เราวางยังไงบ้างเราให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากันนักร้องนักแสดงพิธีกรหรือว่ายังไงหรือว่าทำไปควบคู่กันไป
จริงๆผมทำทุกอย่างควบคู่กันไปเลยครับแต่ว่าคือการแสดงผมก็ไม่ได้ทิ้งนะครับการแสดงก็ยังรับรับได้ครับการแสดง นายแบบพิธีกรรับได้หมดแล้วก็เพียงแค่ว่า มาโฟกัสเรื่องเพลงมากขึ้นเฉยๆครับเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มต้นเลย
เพราะหลายคนอาจจะ
แสดงว่าก็ไม่ถึงกับ fade ออกมาเลยใช่ไหมไม่ได้ fade ออกมาแล้วมาทุ่มกับ
เรื่องของการแสดง
พักงานแสดงก่อนไหมยังเนาะ
นักร้องอะไร
ผมเรียกว่าไม่ไม่ได้ fade ออกมาแต่ว่าเรียกว่าให้เวลากับเพลงมากขึ้นมากกว่าสิ่งอื่นแต่ว่าสิ่งอื่นก็คือยังมีเวลาให้เสมอครับ
บูมตั้งเป้าตัวเองไว้ยังไงกับการเป็นนักร้องเรามีจุด
ตั้งเป้า
อยากไปถึงจุดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เป้าหมายเราไหมเออจุดสูงสุดของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดหมายสูงสุดผมว่าก็อยากให้เพลงของผมมัน สามารถแบบฮิวฮิวใครสักคนได้นะครับให้เขาแบบว่ามีความสุขหรือว่าแบบว่าอยากให้เพลงของเรามัน สื่อสารไปไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ว่าไปสู่แบบ เอ่อสากล
อินเตอร์สาก
ด้วยครับใช่
แสดงว่าเราก็อยากแบบไป global เหมือนกันใช่ไหมระดับ global เลย
ก็ ก็ถ้ามีโอกาสก็ก็อยากไปครับ
มันมันมันอ่าเขาเรียกว่ามันจะมีโอกาสแต่ถ้าถ้ามีโอกาสได้ไปหรือว่ามีใครดิวมาบ้างหรือเปล่าหรือยัง
ตอนเนี้ย หรือยัง
ใครดิวบ้างหรือยังผมว่าอยู่ที่โอกาสมากกว่าครับแต่ว่าแต่ว่าผมก็จะมีซิงเกิลต่อไป
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามซิงเกิลที่สองครับ
อันนี้ได้คุยกับผู้ใหญ่ทางค่ายไหมว่าแบบเราอยากไป global นะเผื่อเขาจะวางเส้นทางปูเส้นทางไว้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆก็มีคุยกับผู้ใหญ่ในค่ายเหมือนกันครับก็ตอนนี้ก็กำลังแบบว่าทำเพลงอยู่
อ๋อ
ช่วงนี้มันมีมันมันงาน fest มันเยอะอะเนาะเราจะมีไปร่วมงาน fest เพื่อแบบว่าเอ้ยโปรโมทตัวเองให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันจะพอจะมีโอกาสไหม
ก็สามารถเดี๋ยวติดตามตารางงานได้เลยครับก็ทางไอ
อ่า
จี ครับ บลู พงศ์ทิวัตถ์ Official หรือว่าติดตามผ่านแบบ LOVEiS ได้เลยเดี๋ยวจะแบบว่า แจกตารางงาน
อ่าฝากแฟนๆติดตามผลงานของเราครับทุกอย่างเลย
ครับผม ก็ฝากแฟนๆนะครับผมติดตามงานของผมด้วยนะครับแล้วก็ EM District Anniversary ด้วยนะครับก็จัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งธันวานะครับก็มาถ่ายรูปที่ กับไฟต้นคริสต์มาสได้นะครับผมก็สวยมากๆแล้วก็มาเดินช้อปปิ้งที่นี่ได้ครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยครับ รอติดตามซิงเกิลที่สองต้นปีหน้าครับ
น้องโบพี่ขอถามอีกเรื่องอีกเรื่ รื่องหนึ่งเราได้ไปชมตอนแบ็คพิงค์ปาเล่โชว์อะไรอย่าง
คอนเสิร์ต
อ๋อ
เงี้ยแต่คนแบบเฮ้ยพี่บู
ได้มี moment ถ่ายรูป
ได้มี moment เข้าไปถ่ายรูปกับเออกับพี่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างความรู้สึกนั้น
กับสาวๆด้วยกับกับเออ
โอ้ตอนไปดูคอนเสิร์ตก็รู้สึกว่าแบบว่าสนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบ พี่ๆเขาทุกคนแบบว่าเก่งมากในแบ็คพิงค์นะครับแล้วก็ จริงๆก็ไม่ได้มีแค่ผมนะมีแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแบบไปกันเต็มเลย
เราเราไปเราไปกี่ครั้งเราเคยไปดูพี่ๆเขาเล่นคอนเสิร์ตกันกี่ครั้งแล้วคะ
อ๋อ ที่ที่คอนเสิร์ตผมเคยไปตั้งแต่ตอน ผมอยู่ช่วงแบบ มัธยมหรือมหาลัยเนี่ยครับก็เคยก็เคยไปดูคอนเสิร์ตมาแล้วที่เขาจัดที่ประเทศไทย
อ๋อแสดงว่าเป็นบลิงตัวจริงเสียงจริงเหมือนกัน
โอ้ยก็เป็นแฟนเป็นแฟนเพลงของแบ็คพิงค์
อ่า
เราก็นับว่าเราเป็นบิงได้เลย
อ่า
ก็ก็นับได้เหมือนกันครับ
อ่า
อ่า
บิงบิงเลย
อ่าแล้ววันนั้นเป็นยังไงบ้างเราแบบมาเล่นบ้านเออมาเล่นบ้านเราด้วยอะไรเงี้ยเราเป็นยังไงบ้างเห็น moment ต่าง
ก็รู้สึกว่าแบบ ตอนนั้นผมดูในสเกล คอนเสิร์ตที่ แข่งนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็คือเขามาเล่นที่แบบราชมังเลย
ๆอ่า
ยิ่งใหญ่มากๆก็รู้สึกว่าแบบเขาเก่งกันมาก
ทีนี้ moment ถ่ายภาพกับสาวๆก็จะมีคนทั้งแบบเข้าใจไม่เข้าใจมีคำถาม
จับตาหน่อยว่าเรามีสิทธิพิเศษ
เหมือนแบบเออเหมือนคนดัง
อะไรกันหรือเปล่าทำไมแบบเข้าไม่ถึงอะไรหลังเวทีอะไรประมาณเนี้ย
เออคนดังหลายคน
ๆอ๋อจริงๆวันที่ไปวันที่ไปก็คือแบบว่า
กัน
จริงๆก็มีไม่ได้มีแค่ผมหมายถึงว่ามีแบบเพื่อนๆพี่ๆที่แบบว่าเป็นเพื่อนกับพี่ลิซ่าก็แบบว่าเต็มเลย
อ่า
อ่ะคือจริงๆมันก็แบบไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรเนาะมันก็แต่
พอพอพอ
ก็คนเข้าใจผิด
อ่าครับก็อย่าอย่าเข้าใจผิดนะครับ
พอมี อ่าอ่าพอมีอะไรแบบนี้เราซีเรียสไหมเราเครียดไหม
แล้ว ซีเรียสไหมเออ
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสครับผมก็รู้สึกว่าแบบผมก็ ไปดูคอนเสิร์ตแล้วรู้สึกว่าสนุกดีมากกว่า
อ่า
ไม่อยากให้เข้าใจพี่ถูกแหละเนาะ
เคลียร์นะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อุ้ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อะไรนะเนาะ
เอ้ยอะไรนะ
นี่ครับมี
วันวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไร
เออ
มีเซอร์ไพรส์เพราะว่าผมไม่ได้มาคนเดียว
นะ
อ่
ครับ
เออ
ามากับใครมากับใคร
ผมมากับน้องคนหนึ่ง
มากับใครนะ
อ่า
มากับน้องคนหนึ่ง
น้องเนยครับผม
น้องเนย
อ๋ออ่า น้องเนยมาแล
น้องเนยมาแล้ว
้ว อ่าวันนี้มาทำอะไรคะน้องน้องบูพาน้องเนยมาทำอะไรคะ
วันนี้พาน้องเนยมาทำอะไรก็วันนี้เนี่ยผมมามีโชว์กับน้องเนยนะครับวันนี้มาเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่
อ่า
M District ครับผม
อ่า
เอ อเห็น
น้องเนยเป็นน้องเนยเป็นยังไงบ้าง
สนุกไหม
ได้
สนุก
คะ
ขึ้นโชว์
วันนี้สนุก
ไหม
กับพี่
ไหมครับ
สนุกมาก
เออ
สนุกมากน้องเนยบอก
เยี่ยมเลยเหรอเยี่ยมเลยเหรอ
น้องเนยบอกว่าเยี่ยมเยี่ยมเลยครับ
อ๋อ
เออวันนี้พี่บูดูแลดีไหม
พี่บูดูแลดีไหม
อ๋อ
เออ
น้องเนยชอบไหมคะได้มาจุดแบบว่าจุดไฟด้วยอะไรเงี้ยเปิด
น้องเนยชอบไหมครับ
ชอบชอบขนาดไหนคะ
ชอบขนาดไหน
ม
ชอบมาก
อ่า
าก
ระหว่างระหว่างชอบต้นคริสต์มาสกับพี่
บนบน
พี่บ
บูชอบอะไรมากกว่า
ู
ชอบอะไรมากกว่ากัน
กัน
เออ
เออ
ไอ้ดูนิ้วดูนิ้ว
เหมือนจะแม่เลย
เออ
บนเวทีบนเวทีพี่บูแอบกอดน้องด้วยใช่ไหม
ผมไม่ได้แอบกอดนะครับน้องเขาบอกว่าน้องเขาหนาว
เออ
อ๋อ
เออให้ความอบอุ่น
ผมก็เลยต้องแบบว่าให้ความอบอุ่น
เออ
น้องมีเนยรู้สึกไงบ้างคะได้มาแบบเปิดต้นคริสต์มาสกับ ต้นเทศกาลแห่งความสุขอะไรเงี้ยดีใจขนาดไหนคะ
ดีใจมาก
ดีใจมากๆ
แล้วต้นไม้ใหญ่ไหมคะต้นไม้ใหญ่ไหม
บ้านใหญ่ไหม
ต้นไม้แบบใหญ่มากแล้วก็สูงมาก
ไม่ดับ
ไฟตกนิดนึง
ไฟตกเลยเห็นไหมเออ
ไฟตกมา
เออ
เห็นบอกว่าวันนี้ไม่ได้มานิดเดียวมาทำบุญด้วย
อ่
อ่าใช่
มีการเชิ
า
ครับ
ญชวนทำอะไรกันนะ
เออ
นี่ มีแบบทำบุญเกี่ยวกับ
เออ
น้องเนยช่วยน้ำท่วมเหรอคะลูก
ว่า ช่วยภัยน้ำท่วมภาคใต้ครับผม
อ่า
น้องเนยน้องเนยเห็นภาพข่าวแล้วสงสารภาคใต้ไหมคะ
ไม่ได้สงสารครับ
ให้กำลังใจพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ทุกๆคนประชาชนนิดนึงเนาะ
สู้ๆเนาะสู้ๆอ่า
อ่าอ่ะพี่บูเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำอะไรเอ่ย
โครงการนี้เนาะ
ครับผมก็เป็น ในเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปนะครับรวมน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมภาคใต้ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผม ปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับผมผ่านมูลนิธิมูลนิธิอาสาเพื่อนเพื่อนพึ่งนะครับเพื่อนพึ่งยามยากสภากาชาดไทยครับก็สามารถสแกน
ขึ้นหน้าหน่อยลูก
คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วก็สามารถบริจาคได้
หรือหรือว่าให้มาที่นี่ก็มีตู้รับบริจาคอยู่แล้วเนาะ
อ่าใช่ครับหรือว่ามาที่ EM District ก็ได้นะครับมา
น้องเนย
มีตู้บริจาคให้กับทุกคนครับ
น้องเนยส่งหัวใจให้พี่เข้าภาคใต้หน่อยค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่ๆเนาะ
หนูหนูรักแบบเอ่อชาวภาคใต้ขนาดไหนคะรักมากไหมเอ่ย
รัก
รักมาก
มา กขอให้พี่ๆเขาหายแบบว่าเศร้าใจเนาะ
ฮิวใจฮิวใจนะเอ
ใจใจ
เก่ง
อ
แล้ว
มากมาก
อ่าแล้วปูล่ะคะปูฝากกำลังใจถึง
กำลังใจพี่ก็หน่อย
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ชาวภาคใต้นะครับก็อยากให้ เอ่อเหตุการณ์ผ่านไปแบบว่าเร็วๆแล้วก็คลี่คลายลง
ขอให้ทุกคนปลอดภัย
ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ
โอเคขอบคุณมากลูก
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยว
อ่ะอินเตอร์
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวรอกล่องมาก่อน เดี๋ยว insert คู่ก่อนนะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับพี่เขาก่อนนะเอ
เออพูด
อ
พี่พี่ขอสามแอคน่ารักน่ารักเออ
เออเอาโพสโพสยังไงนะโพสยังไงนะ
สามแม็กน่ารักน่ารัก
โพสสวยโพสสวีย
โพสกับพี่บูยังไงด
สองสาม
เออ
เออ
หนึ่งอ่ะแอคที่สอง
อ่ะหนึ่งอ่ะอ่ะแอคสองแอคสองแอคสองทำไงนะ
แอ็กสองแอ็กสอง
ท่าประจำตัวท่าประจำตัว
เออเออเออ
อ่ะน้องเนยมองกล้องพี่พี่จอยด้วยลูกกล้องพี่จอยเออน้องเนยมองกล้องพี่จอยลูก
ขอแอคสามขอแอคสามทำไงนะ
หนึ่งสองสาม
ท่าประจำตัวท่าประจำตัว
เออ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 
แอ็กสาม
พุงออกพุงออกพุงออก